สวัสดีค่ะ <laughs> คุณย่าเป็นนางไม้ <laughs> เดี๋ยวนั่งใต้ต้นไม้ โอ้ <laughs> ตายตายตาย มีเรื่องขำจะมาเล่าให้ฟัง นึกว่าตัวเองทำงานวันศุกร์ ที่ไหนได้ตัวเองทำงานวันพฤหัสวันนี้ ตื่นมาก็แล้วเฮ้ยได้แหละเข้างาน 8 โมงใช่ไหมคะ ตามตารางเนาะ คุณย่านึกว่าคุณย่าทำงานพรุ่งนี้ คุณย่าก็แล้วเฮ้ย ตื่นมาก็เฉยนอน หันซ้ายหันขวา คุยกับคนนั้นคุยกับคนนี้ ชวนน้องเขาไปเที่ยวว่าจะไปเดินห้างกัน โอ้นัดกันอย่างดิบดีจะไปเดินห้างกัน สุดท้ายอ้าว ครูที่โรงเรียนโทรมา เอาเธออยู่ไหนอ่ะเขาว่าอย่างงี้ เธอต้องทำงานนะวันนี้ฮะ <laughs> ตาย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยแก่แล้วลืมหน้าลืมหลังดูสิ ดูสิเป็นไปได้ดู วิ่งอาบน้ำ Hej! <laughs> Är det bra? Är det bra med dig?
Bra.
<laughs>
Är du på rast?
Ja, jag är på rast.
Ja.
Ja.
Det var länge sedan.
Det var länge sedan. Har du jobb eller?
Jag är på körskolan. Det finns någon som har tjänstledig.
Ja. Okej, så du har jobb hela, hela sommar?
Så Nu har jag jobb på sommaren. Och sen till hösten, det var någon som går på tjänstledig, så jag fick hennes plats
Okej. Okej.
hela året.
Åh, vad bra.
Men det är inte 8 timmar, så det beror på. Kanske vi träffar, kanske inte.
Ja, ja, ja. Nej, men de behöver hela tiden extra.
Men det är bra. Ja, ja.
เออ
Det är min son.
Är det sån?
Mm.
Ja. Vad ska du?
Jag ska hämta mina tvillingar. De är här.
Jaså?
Har du träffat dem?
Nej.
De är här med Tofta och
Ja.
Erlandals. Ja.
Okej. Är det flicka eller
Ja, flickor.
flickor?
Tvillingar, ja.
Ja, ja, ja.
Som flyger.
Ja, flicka. Ska du flicka?
Men vi ses.
Ja, det gör vi.
Ja, ha en bra sommar.
Ha det så bra.
Ja, detsamma. <laughs>
<laughs> เพื่อน เพื่อนกัน เพื่อนกันที่ทำงาน นางมารับลูกนาง ลูกนางเรียนอยู่ที่นี่ ทำไมมันมืดอย่างเงี้ย ลูกนางเรียนที่นี่ <laughs> โอ้ย ตายคุณย่า วิ่งตาเหลือกตาลานอาบน้ำ อะไรก็ไม่ได้กิน <laughs> เออขับรถอย่างไวมาโรงเรียน มาถึงโรงเรียนเกือบจะ4 โมงจะ10 โมง โอ้เขาขำกัน เขาขำกันจะตาย คุณย่าลืมหน้าลืมหลังโอ้ยไม่ได้คิดเลยเนาะ ไม่ได้คิดเลยแหละในมันฝังอยู่ในหัวว่าจะต้องทำงานวันศุกร์ มันไม่ได้คิดเลยว่าจะทำงานวันพฤหัส เออ คนเรา ก็เป็นไปได้เนาะ แล้วก็บางทีตาเตอเรามันมองไม่ค่อยชัดอะ บางทีมันมองไปแล้วก็มันคือมันไม่ได้จะยังไงอะมันไม่ได้ใจจดใจจ่อกับ ไม่รู้มันคิดยังไงว่า เริ่มงานวันศุกร์ จำได้สนิทแน่นเหนียวเลยว่าจะต้องทำงานวันศุกร์จำได้แค่นั้นเอง โอ้ยตายๆขำๆนะคะเล่ากันขำๆก็เลยไม่ได้ไปเลยห้างเฮิงไม่ได้ไป ชวน น้องสาวไว้ไม่ได้ไปเลยชวนเพื่อนไว้ไม่ได้ไปเลยเออ ขำกันใหญ่ โอ้ยแต่งตัวเก้อ <laughs> เออค่ะ อากาศดีดีค่ะวันนี้ไม่ค่อย รู้สึกว่าไม่ค่อยร้อน เหมือนเมื่อวานนะ เมื่อวานรู้สึกว่าจะร้อนกว่านี้ เออ แล้วเขาบอกว่าไอ้ พรุ่งนี้จะหนาวพรุ่งนี้จะอากาศลดลงเยอะ เหลืออยู่ประมาณ20องศาตอนวันนี้สูงสุด28องศา แล้วก็พรุ่งนี้ก็จะประมาณ20ก็จะหนาวค่ะจะหนาวนิดๆพรุ่งนี้ เออค่ะ เด็กก็น้อยค่ะเด็กแค่2โรงเรียนน่ะ แผนกของคุณย่ารับผิดชอบเนี่ยแค่17คน17คนครู4คนนะคะ ครูช่วยกัน4คน ก็สบายๆค่ะวันนี้คุณย่าก็เอาเด็กนอนเด็กนอนมีอยู่แค่6คน คุณย่าก็ พาเขานอนแล้วก็ มีเวลามาไอ้นี่ มาพัก พักครึ่งชั่วโมงนะคะ ก็เลยมีเวลามา เล่าอะไรขำๆให้ฟังแก่แล้วมันลืมหน้าลืมหลังเนาะ เออลืมหน้าลืมหลัง ตาเตออะไรก็ไม่ดี มองอะไรบางทีก็อ่านอะไรก็ไม่ชัดอะไรเงี้ยมันผลกระทบเยอะแหละพอเราแก่ตัวมาแล้วอ่ะผลกระทบมันมีเยอะ ลมเย็นๆค่ะนี่โรงเรียนนะคะ โรงเรียนซึ่งโรงเรียนตอนนี้เขาก็อันนี้รวมกัน2โรงเรียน3โรงเรียนก็มารวมกันเพราะว่าเด็กมันน้อยค่ะ เด็กส่วนมากก็จะอยู่บ้านกับพ่อกับแม่ อยู่บ้านกับพ่อกับแม่ รับลูกแล้ว อ๋อนี่เองลูกเขา <laughs> ลูกแฝด ลูกแฝด เออ มีลูกแฝด เอ้ย ก็สบายๆนะคะ ทำงานก็ไม่หนักหนาอะไรมาก เพราะว่าเด็กไม่ค่อยเยอะ ไม่ค่อยวุ่นเท่าไหร่ ถ้าเด็กเยอะๆนี่ก็จะหัวหมุนเหมือนกันค่ะ หัวหมุนเอาเด็กไม่ทัน เดี๋ยวเด็กตีกันมั่ง เดี๋ยวเด็กล้มมั่ง เดี๋ยวเด็กเกิดอุบัติเหตุมั่ง ก็วิ่งกันนะคะ ถ้าเกิดเด็กเยอะๆ วันนี้ก็สบายๆนะคะ ค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ พรุ่งนี้คุณย่าว่าจะไปวัด ว่าจะไปเที่ยววัดกับน้องๆเขา ไม่รู้จะได้ไปหรือเปล่า เดี๋ยวต้องดูอีกทีว่าไปกันแบบไหนยังไง เห็นน้องๆเขาชวนไปเที่ยววัด ไปดูวัดไทยกันนะคะพรุ่งนี้ ไม่รู้จะได้ไปหรือเปล่า ฝากไว้แค่นี้นะคะ คลิปนี้ค่ะ สั้นๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ